โย่สวัสดีครับนี่เราทำอะไร
ทำอะไร
เราไปปราบผีไง
Yeah.
ใช่ไหมนิฟ เดี๋ยวมัน
บานโอมาเดลภาษาแก่งนี่
<laughs> โอ้ยมันต้องไปตัดออกอีก อันนี้ครับเรากำลังไปล่าหาผีโอ้ว้าว
เฮ้ยเอานี้เป็นวอลกลุ่มบ้าง
ฮะ
เอาอันนี้เป็นวอลกลุ่มบ้างพี่เกียวตินเกียวติน
อันนี้
เอาวอลกลุ่มบ้าง เอา คลิปนี้เป็นวอลกลุ่มบ้าง
นะครับวันนี้เราก็จะไปชั้น AA กันนะครับ
ครับมันคือชั้นที่แบบ
น่ากลัว
มีประวัติไม่ฟังก่อนมันคือชั้นที่แบบมีประวัติ
ใช่
ประวัติของมันนี่โหดมากเขาบอกว่ามีคนเนี่ย เชือดคอลิงให้ไก่ดู และไก่ก็สิ้นใจตาย โคตรโหด
ไม่
ไม่แล้วเขาบอกว่าคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยยังอาศัยอยู่ที่ชั้น AA นะ อันนี้คือเรื่องจริงนะเนี่ย ตอนนี้เราถึงชั้น28แล้วนะครับ
จากชั้น31
คือยังไม่ถึงครึ่งทางเอาง่ายๆคือมันต่ำกว่าชั้น
งงไหม ต่ำกว่าชั้นที่4
10เออ
ไปไหนต่ำกว่า
มันไม่มีชั้นสี่แล้ว
กลายเป็นชั้น2แล้ว ชั้น2ชั้น 4
เออมันกลายเป็นตอนนี้ชั้น4กับเป็นชั้น2นะครับ บอกทำไมไม่รู้
โอ้ยชั้น2
ไม่คือตอนนี้เราแยกเป็น2กลุ่ม และกลุ่มนั้นจะเจอก่อน
จบเลย
จบเลยถ้าเขา
ตอนนี้ไฟเปลี่ยนบรรยากาศแล้วนะครับ
เฮ้ยตอนนี้ไฟเริ่มเปลี่ยนไปเยอะไม่
บรรยากาศ
คือตอนนี้เราแบ่งเป็น2กลุ่ม
เล่นกีตาร์คลาสสิก
โอ้ยทำไมพื้น
เราพูดได้ไหม
คือตอนนี้ครับเราแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับถ้ากลุ่มข้างล่างเนี่ยมีเสียงกรี๊ดขึ้นมาเราจะวิ่งขึ้นทันทีเลยครับ คือเราไม่ช่วยใครทั้งนั้น
ถ้ามีเสียงกรี๊ดเราจะวิ่งออกประตูนี้เลย
ใช่นี่ตรงนี้เราจะไม่ช่วยใครทั้งนั้น
ไฟเปลี่ยนแล้วอ่ะ
อุ้ยไฟเปลี่ยน เฮ้ย ตอนนี้
บรรยากาศธรรมดาเลยนะ
บรรยากาศเปลี่ยนนะครับ
เฮ้ยตอนนี้เราตามกลุ่มที่สองได้แล้ว
คือค่อนข้าง adventure
เราจะได้เจออะไร
คือมันยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับตอนนี้
ผ่านมา 9ชั้นแล้ว
สอง อันนี้9ชั้น 23
มา9ชั้นแล้วครับ
3นะครับ
สบายสบายแล้ว
คือที่จริงอ่ะ เนี่ยถ้าเราเลิกอ่ะแล้วเรา <laughs> ไปห้องเรียนแล้วจบแล้วเนี่ย
มีฟ้ามา origination ที่นี่
ไม่รู้อ่ะ อันนี้ครับ
ใช่ปะ
What the
วิ่งไฟเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วทุกคน ว้าว
ไม่คือเหมือนแบบไฟมันแบบ
ไฟเปลี่ยน
มีหลายฤดูกาล
นี่
เฮ้ยไฟ
อันนี้ฤดูหนาว
อันนี้ฤดูแบบเยือกเย็น
ฤดูหนาว
ฤดูแบบค่อนข้างน่ากลัวค่อนข้าง <laughs> ฤดูค่อนข้างน่ากลัวนะครับ
เมื่อหิมะ
เมืองหิมะ อุ้ยมีแบบ
ว้าว
เอาแล้วว่ะ
ว้าว
เริ่มแล้วครับ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เริ่มมาแล้วครับ
จะถึงแล้ว
ไม่อีก7ชั้นอีก7ชั้นนะครับทุกคน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่คลิปยังไม่ถึง5นาทีเลย
ไม่สนน่ะ ไม่ต้องตัดนะลงอย่างนี้เลย
ไม่คือมันเป็นแบบเรียว
เรียลไทม์
มันเป็นไลฟ์สไตล์
เป็นไลฟ์เรียว
ใช่เป็นไลฟ์สไตล์ของเรา
ไลฟ์ มีคนคอมเมนต์ว่าจะไปทำไม
ผมอยากไป
มีคนคอมเมนต์ว่าสวัสดีมิวี่
ไม่คือเราได้ยิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือเราได้ยินมาตำนานเนี้ยมันเล่าขานมานานแล้วของตึก GMM Grammy นะครับ
อุ้ยเปลี่ยนบรรยากาศ
เฮ้ยชั้น 19 นะครับอีกกี่ชั้นนี้
อีก6ชั้น
โอ้ว้าว
6-5 ชั้นอ่ะ
ตอนนี้เราเจออีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าท่อนี้มีไก่อยู่หรือเปล่านะ อาจจะมีไก่ศพไก่เนี่ย
ไก่
อาจจะมีแบบร่างไก่ถูกฝังอยู่ในนี้นะครับ
อุ้ยน่ากลัวมากเลย
โคตร
ถึงว่ามันเหม็นจัง
ค่อนข้าง
ถึงว่ามันเหม็นจัง
ไม่บางทีอาจเนี่ยท่อก็เปลี่ยนสี
เฮ้ยเขาเฮ้ยเหมือนเขาจะถึงแล้วนะครับ
อุ้ยเหมือนเขาจะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆใกล้นะครับค่อยๆครับเดี๋ยวคลิปไม่ถึง5 นาที
ค่อย เราใจเย็นเราใจเย็น
เราใจเย็นเพราะว่าเขาใจร้อนไงเวลาเขาเจอเดี๋ยวเขาจะแตกตื่น
เขาใจร้อน เออเราเจอเราใจเย็น
แล้วมีคนแบบเล่าขานว่าคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยเขาเป็น โรคจิตนะครับ
จิตอะไรอ่ะ
เขาเป็นโรคจิตแบบว่า ชอบเห็นไก่เนี่ย ถูกเชือดคอนะครับแล้วลิงเนี่ยขาดใจนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ละ
สลับปะวะ สลับนิดหน่อยไม่เป็นไรคนเรา
ลิงอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่เฮ้ยเราเจออีกแล้วนะครับ บางทีลิงอาจจะอยู่ในนี้นะครับศพลิงเฮ้ย
ศพลิงเหรอศพไก่ไม่ใช่เหรอ
ร่างลิงเมื่อร่างไก่อยู่นู่นไง
เฮ้ยจะถึงแล้วอีก2 ชั้น
เฮ้ย ถึงแล้ว
ยังไม่ถึงอีก2ชั้น
อีก2ชั้นนะครับ
เฮ้ยตอนนี้บรรยากาศก็เปลี่ยนอีกแล้ว
เฮ้ยบรรยากาศเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะครับ
ตอนนี้มันฤดู เฮ้ย
ใบไม้ผลิอะตอนนี้ เดี๋ยวเราเดินไปนะครับ เราจะเดินไปนะครับเป็นการสำรวจเรียกได้ว่าเป็นการทำความคุ้นชินกับตึกนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องอยู่กับตึกนี้อีกนาน
อีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้น
ใช่เราต้องอยู่กับตึกนี้อีกนาน เฮ้ย อีกชั้นหนึ่งนะครับ ว้าย
อยู่ใกล้ๆอ่ะอุ้ยเจอท่อเลย
น่ากลัว อุ้ยเจอแล้วเจอพี่
เจอท่อทุกคน
เจอท่อทุกคน
เจอท่อ
ไม่เป็นท่อที่แบบ
เฮ้ยระวังตกนะโทรศัพท์
ตรงนี้คือจุด
เจอแล้วได้ป่ะให้คนดู
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเป็นท่อที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ
น่ากลัว
เอ้า ผมรู้สึกว่าชั้น AA มันเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ
ไม่ใช่ครับเราต้องลงไปอีกชั้นก็จะถึงแล้ว
อ๋อเราต้องลงไปอีกนะครับเฮ้ย
เจอท่ออีกแล้ว
ท่อนี้อาจจะเป็นฆาตกร
ฮะ
อาจจะเป็นคนโรคจิตอยู่ในนี้ มีเสียงด้วย เราไปส่องกันดีกว่านะครับ เฮ้ย บางทีอาจจะมีบางอย่างอยู่ในนี้
ทุกคนอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งแล้ว
อีกชั้นหนึ่งนะครับตอนนี้ชั้น12นะครับเหมือนเขาจะเพิ่มเติมชั้นมานะครับ
ที่11คือชั้น
เหมือนเขาจะเพิ่มเติมชั้นมาครับ เฮ้ยตอนนี้ท่อเป็นสีแดง ตอนนี้ เราเจอของดี
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยเราถึงแล้วไม่เดี๋ยวให้คนดูดูบรรยากาศกัน เร็ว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  เฮ้ยเราถึงแล้วนะครับเฮ้ย อันนี้คือห้องที่เขาเล่าขานกัน ว่ามีคนเนี่ยเอาไก่มาเชือดให้ลิงดู แล้วลิงขาดใจตายนะครับ เอาแล้วเขาไปไหนกันแล้วเนี่ย
หายไปแล้วเขาหายไปแล้ว
เดินไปแล้วไม่รู้แล้วอะ
เขาโดนลิงแล้วทุกคน
เอ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะครับ
โดนลิงแล้วทุกคน
เริ่มน่ากลัวแล้วนะครับ
เขาไปทางนี้
เอา
โอเคตอนนี้ผจญภัยก็จบแล้วนะครับ
ตอนนี้ผจญภัยจบแล้วนะครับ vlog นี้ขอจบไปก่อนนะครับรักนะครับทุกคนติดตาม vlog หน้าได้ที่ Cat Tenny จักรู